ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ วันนี้ผม รองผู้ว่าการจังหวัดสงขลานะครับ ได้มาเยี่ยมแล้วก็มามอบ วิทยุเครื่องแดงนะ ซึ่ง วิทยุเนี่ยภาครัฐและกฎหมายมหาชนเรื่องที่สิบหกหรือที่เขาเรียกว่าพรบสิบหกของสถาบันปกเกล้าความดีให้สังคมหรือที่เขาเรียกว่า ซี เอส อาร์ นะครับเขาก็มอบให้ผมเป็นผู้จัดสรรให้เครื่องแดงเนี่ยใช้สำหรับ ในการสื่อสารเป็นหูเป็นตาในการรายงานเครื่องแดงให้กับทางอำเภอสะเดานะครับ จะได้นำไปใช้ประโยชน์ ให้สมกับเจตนารมณ์ของ อ่าครับ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า หวังว่าสิ่งที่ได้มอบให้ในวันนี้ก็จะเกิดประโยชน์
เครื่องมือให้เป็นเครื่องมือสำหรับพวกเราในการดูแลพื้นที่ ก็ขออนุญาตใช้โอกาสพี่น้องประชาชนนะครับอยู่ทั้งหมดสามศูนย์ศูนย์ที่หนึ่งคือที่ด่านนอก เครื่องมือที่ได้มาวันนี้นะครับพวกเราจะใช้ประโยชน์ในการพิทักษ์เมืองเพื่อป้องกันเมืองสะเดาให้เป็นเมืองที่มีสะเดาตัวเมืองสะเดาและตัวเมืองด่านนอกนะครับสภ.ประดับ
ประธานชมรม
ไอ้ไอ้ชุดตรวจนี่ เราของเราเองหรือว่าทางปวสโอเคกวาดบ้านสีขาว
สามห้า เดินเจอข้างหลังเลยค่ะ
ไม่หมายถึงว่า ผู้หญิงผู้ชายตรวจหมด
ฉี่แล้วมาฝั่งนี้นะคะ